ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะพามารีวิวตุ๊กตาบาร์บี้ที่ซื้อมาจากหนองคายนะคะ เราแกะออกแล้วนะ เนี้ยนะ นี่นะกล่องสวยมากก็ได้ นี้นะคะ ก็ไปดูตัวมันก่อนตัวมันก็จะเป็นแบบนี้ นะสวยมากผมมันแบบรื่นอะ รื่นมากนะคะ ก็หน้าจะเป็นแบบนี้ นะคะ ผมก็เป็นเกลียว
บ่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเบิ่งเบิ่งจะฝากหม้องเจ้าของบ่ได้คือบ่ฟ้าวทบทวนหวา
สวยมาก อันนี้ก็เป็นลายดอกไม้ ไม่ได้ใส่รองเท้าให้ นะ สวยมาก ไม่มีอะไรตกแต่ง เดี๋ยวแม่เราเรียกโอเคค่ะก็ ไปดูชุดแรกไปแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือชุดที่เราชอบมากที่สุด สวย ก็เป็นที่รัดผมของเรา มันแถมมากับตุ๊กตาบาร์บี้ นะสวยไหม สวย เนี่ยพี่เราไอเดียเจ๋งมาก มาทำแบบนี้ ให้ตุ๊กตา นี่นะ
มาถอนกูจักแหน่
ก็
แม่นอิหยังนี่ บ่ไปถิ่ม
ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย